สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วค่ะ คุณอำนาจเลิกงานมา ซื้อพิซซ่ามาฝากเดี๋ยวปิดเอาไว้ก่อน ทุกคนกบไป Costco มานะ ที่กบบอกทุกคนว่ากบ list ว่าจะทำอาหารนู่นนี่นั่น รู้ไหมพี่ชายสามีบอกกบว่า อยากกินอันนี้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 ทุกคน กบก็เลยจะทำ พี่ชายบอกว่าอยากกินน้ำพริกปลาทู อยากกินตำไทย อยากกินซุปหน่อไม้ อยากกินขนมสาคูไส้หมู ทุกคนกบก็เลยให้คุณอำนาจแวะร้านไทย เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้กบจะไปตลาดจีนอีกนะคะ ทุกคนอันนี้คุณอำนาจ แวะร้านไทยให้กบบอกให้เขาไปซื้อปลาทูนะนี่ ปลาทูนะคะ ซื้อปลาทูมา2เข่งจะตำน้ำพริกปลาทู แล้วก็ซื้อซอสแบบนี้กบว่าซอสแบบนี้มันเข้มข้นกว่าซอสต้มยำผมก็เลยว่าจะทำต้มยำกุ้งทุกคน แค่นี้แหละอ๋อไม่นี่ด้วยอย่างหนึ่งอ๋อ นี่แกบอกว่าแกอยากกินน้ำพริกปลาทู ซุปหน่อไม้ไส้กรอกอีสานนี่ให้คุณอำนาจซื้อมา2อัน เดี๋ยวพรุ่งนี้กบจะไปตลาดอีกนะคะทุกคน ก็จะทำ กบก็จะทำ นั่นแหละกบก็จะทำน้ำพริกปลาทู ไส้กรอกอีสานก็แค่ทอดเนาะมันก็ไม่ยากกบจะทำน้ำพริกปลาทูไส้กรอกอีสานต้มยำกุ้ง ซุปหน่อไม้สาคูไส้หมูคุณน่าบอกว่าเธอทำเยอะหรือเปล่าที่รักโอเคไหมโอเค จ่ายไปเท่าไหร่39เหรียญทุกคน กบก็จะเตรียมกุ้งนะทุกคน นี่ค่ะ กุ้งแช่แข็ง เตรียมเอาไว้ทำเตรียมของเอาไว้เวลาทำมันง่ายค่ะทุกคน ไว้ แกะ มันจะได้ง่ายนะคะทุกคน มันจะได้ง่ายต่อการทำ เวลาทำเราก็แค่อันนี้นี่ค่ะ เวลาทำเราก็จะได้แบบไม่ยากนะคะทุกคนเตรียมปุ๊บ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 เสร็จเตรียมของแล้วก็ทำแป๊บเดียวนะคะมันจะได้ง่ายผมก็จะใช้เห็ดเป็นกระป๋องนะคะทุกคน นี่ เตรียมของไว้เวลาทำมันก็สะดวกทุกคน ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยกบทำคนเดียว กบทำคนเดียวก็เลยจะต้องแบบเตรียมของไว้ทุกคนเพราะว่าทำหลายอย่าง นะคะ ทำหลายอย่างทุกคนทำหลายอย่างก็เลยต้องเตรียมของทุกคนดูนะเห็ดดอกใหญ่มากนี่ทุกคนเห็ดฟาง ทำคนเดียวก็เลยต้องเตรียมของ เอาไว้นะคะทุกคนโอ้ จะได้ไม่ยุ่งยากเวลาทำทุกคน กบใช้2กระป๋องนะคะ ต้มยำกุ้งใส่เห็ดฟาง ไม่เสร็จแล้วอีกเตรียมไว้ เห็นไหมทำหลายอย่างนี้นะที่กบเตรียมของเอาไว้กบก็ทำง่ายๆต้มน้ำง่ายๆทุกอย่างง่ายๆนะทุกคนเพราะกบก็เตรียมของไปแต่เมื่อวานเนาะ มีเห็ดมีกุ้งเครื่องต้มยำต่างๆมาค่ะทุกคนเรามาต้มยำกันคนน้ำเดือด มากรุนแรงใส่เครื่อง ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ที่กบหั่นเอาไว้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป อันนี้ ใส่ลงไปเลยทุกคน เห็นไหมเอ่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะเขือเทศใส่ลงไป ยุ่งนิดนึงนะทุกคน รุนแรงมากเลยชีวิต วันนี้นี่ เครื่องแกงเป็นแบบนี้เครื่องแกงต้มยำมันจะแข็งๆหน่อยผมก็ตัด3มุมทำแบบนี้ลงไป ทุกคน ไม่ยากใช่ไหมกบทำได้ทุกคนทำได้แน่นอน1,000,000%กบเดือดปุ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 ดทุกคน ใส่เห็ดลงไปเลยเด้อ แต่กุ้งอย่าเพิ่งใส่ ใส่กบมือกบสะอาดนะวันนี้กบยุ่งอยู่กับครัวมือกบสะอาด1,000,000%ทุกคน <laughs> 1,000,000% เลยนะคะโอเคใส่เห็ดปุ๊บให้เขาเดือดอีกนะทุกคน น้ำเยอะเกินไปไหม ไม่หรอกเนาะ บอกใครบอกตัวเอง รอเขาเดือดค่ะ ชุบทุกคน โอเคกบก็จะปิดเตานะคะเวลาพี่มาแล้วก็ใส่กุ้งแล้วก็ปรุงนะคะทุกคนเพราะว่ากุ้งนะคะกุ้งกับผักกบก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ ใส่กุ้งแล้วก็ปรุงนะทุกคนจ๋า
อ๋อทำพิซซ่าด้วยสุดยอดเลย เนี่ย
คือ เอาแบบนานๆมีญาติมาก็พอนะอย่ามาบ่อย ข้าพเจ้ายุ่งมากเลยเห็นไหม ชีวิต จานก็ต้องล้างนะคะอาหารก็ต้องทำ ไส้กรอกอีสานก็ต้องลงหม้อ ข้าวก็ต้องนึ่ง กับข้าวก็ต้องเตรียม
น้ำก็ต้องอาบ
น้ำก็ต้องอาบ จานก็ต้องล้าง ไส้กรอกอีสานก็ต้องทอด สัก30ไปก่อนโอเค ยุ่งมากไหม นี่แหละชีวิต
อะไรยากออกในครัวดีกว่า
โอเคไปเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็ต้องนึ่ง ซุปหน่อไม้ก็ต้องทำยังไม่เสร็จ
ข้าวเหนียว
นี่ทุกคนไส้กรอกอีสานของกบก็โอเคแล้วนะคะ เอาประมาณนี้พอ ค่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนไส้กรอกอีสานของกบนะคะพร้อมเสิร์ฟนี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วซุปหน่อไม้ของกบ หนึ่งพริกปลาทูแบบแห้งแล้วก็น้ำพริกปลาทูแบบน้ำนะคะทุกคนนี่ ค่ะ ทำแบบนี้นะคะง่ายๆทุกคน ใส่ลงไปเลย นึ่งค่ะ ขนมก็นึ่งข้าวเหนียวก็นึ่ง ใส่จานค่ะทุกคน นี่เสร็จแล้ว ขนมตาลของกบ ใส่กระเทียมเจียวทุกคน เสร็จแล้วขนมของเรา นะคะทุกคนจ๋านี่เสร็จแล้วค่ะ นะคะทุกคนสาคูไส้หมูแล้วก็ขนมตาลพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน ของเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอาหารของเรา มีซุปหน่อไม้น้ำพริก2จานไส้กรอกอีสานสาคูไส้หมูแล้วก็ขนมตาลนะ แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งยังไม่สุกนะคะสุกแล้วแหละ นี่โหนึ่งเยอะมาก ต้มยำกุ้งนะคะ ชุบแต่ว่า รอนะคะรอพี่ชายมานะแล้วเราค่อยใส่ กุ้งนะคะก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน โอ้เสร็จแล้วสู้ๆกบยำกุ้งค่ะ ไทยค่ะลืมตำไทยได้ยังไงไม่รู้ ทำหลายอย่างเลยลืมทุกคน โอเค จริงเหรอโอ้โหซุปหน่อไม้ หัวพี่หมูไม่ใด้กิน10กว่าปีจริงๆเหรอ ว้าว เปรี้ยวตัดด้วยอะไรอะ เปรี้ยวตัดด้วยหวานไหม ใส่น้ำตาลให้หมดนี่เลย กบใส่น้ำมะนาวเยอะเกินไปก็เขาบอกว่า2 2 2เนาะทุกคน ใส่น้ำตาลอีกหน่อย เมื่อกี้น้
นี่น้ำตาลใช่ปะ
ำตาล
น้ำตาลอีก
มันไม่ค่อยหวานตำไทยมันต้องหวานเปรี้ยวเค็ม โอ้ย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 มือฉัน
อืม
โอ้ยมือแข็งหนักคก พี่หมูไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ อร่อยไม่อร่อยก็กิน กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป ใจฟู
อันนี้ระดับมาตรฐาน
โอ้โหนั่นทำไมล่ะ ใจฟูใช่ไหม
อร่อย
กินเยอะๆเลย
แต่ว่าอันนี้อร่อยที่สุด
เหรอซุปหน่อไม้อร่อยที่สุด
เอออร่อยที่สุด ที่ตามมา <laughs> ไอ้นี่เผ็ดกันไปหรอ
อันนี้เผ็ดไปใช่ไหม
เขาอยู่อเมริกานานไม่ได้ทาน
That was that one. Right.
เปรี้ยวเผ็ด
เขาเรียกอะไรเนี่ยภาษาฝรั่ง
โอ้ยเราหนูจะพูดนะเนี่ย
ไม่รู้
ว่าภาษา
ขนม What is that?
ว่าภาษาหนูจะว่าภาษาอังกฤษ
ไทยในสาคู
มันต้องไปค้นหาใน Google สาคูแปลว่าอะไร
Well, you can look up online if you look up the name of it there, you can't really find it.
Google. Yeah.
ทุกคนกบเหลือขนมครกของอะไรเทรดดิ้งจู หนึ่งกล่องเดี๋ยวทำให้พี่ชายกินนะทุกคนเดี๋ยวล้างเอานั้นก่อนเอาไปทอดไส้กรอกอีสานเดี๋ยวเราต้องล้างก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนเอาเข้าไป นี่ทุกคน อาจจะเละไปหนึ่งชิ้นเพราะว่ากบไม่ได้ใช้ paper ใส่เข้าไปในเตาอบนะคะ
โอเค
กินข้าวนี่
กินข้าวนี่พี่หมูกินขนมครกค่ะทุกคน
ขนมครก
กี่ปี
โอ้ยขนมครกนี่20 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ยได้กินเนี่ย
ป้า เธอ ดีนะหนูมีเหลือกล่องหนึ่งสุดท้าย
ครั้งแรก
อร่อยไหม
อืมอร่อยอร่อย
อร่อย
เข้มข้นใช่ไหม
อืมอร่อยขนมครกนี่อร่อย
ส่วนหนูก็กินข้าว อร่อยอร่อยพี่หมูกินไปเลย
อืม
น้ำมะพร้าวล่ะ
ฮะ
อ้าวเขาโอเคไหมได้กินไหมพี่หมูไม่ได้กินพี่หมูไม่ได้กิน
โอเค
ก็กินก่อนกินไป
อืม กินแต่น้ำแดง
กินเลยกินเลย จอนชายเนาะ จอน นี่คำว่าแบบ
คือมันชอบมาเป็นแขก
เนาะเอออยากมันก็ไม่ชอบ
อ๋อ อันนั้นไม่ต้องเสียดาย
เสียดาย
เสียดายอยู่กิน อันนี้ก็เวอร์วังกันรายการแล้วไปลองกินที่เมืองไทยเนาะ
อืม
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
อืม
สั่งใหม่อันนี้หายากด้วยความสุดท้ายด้วย
อืม
อ๋อแล้วน้องที่จอนเป็นอย่างนี้แค่นี้มันแห้งหน่อย
อ่า
อืม เออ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 
อันนี้พูดอะไร
เนี่ย
เขาเรียกอะไรนะของหวานภาษาไทยเรียกว่าอะไร
Dessert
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 เออเห็นไหมทุกคน อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยแต่ว่าเมืองไทยอร่อยกว่า
เออ
อ่า
ใช่แบบเมืองไทยมัน
อร่อยไหม
Alama?
อ่า อร่อย Taste good อร่อยอ่าอ่า
ใช่ใช่
อร่อย
ใช่
มาส่งพี่ชายที่โรงแรมนี้ค่ะ พี่ชายนอนที่โรงแรมนี้ทุกคน